รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเยี่ยมจุดตรวจด่านสิงขรค่ะ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตรวจเยี่ยมหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกกองกำลังสุรสีห์ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีพลโทชิษณุพงษ์รอดสิริแม่ทัพภาคที่ 1 พลตรีวุฒยาจันทมาศผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 พันเอกเฉลิมพลสังต้อง ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 19 ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก พันเอกสรายุทธสอนลำ รองผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกให้การต้อนรับ ก่อนรับฟังการบรรยายสรุปที่ห้องประชุมหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก จากนั้นเดินทางที่ยังจุดตรวจด่านสิงขรตำบลคลองวานอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เพื่อให้กำลังใจกำลังพล ขณะเดียวกันที่ห้องประชุมอาคารด่านพรมแดนสิงขร CIQ นายมาริส เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ พร้อมกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย กรมแผนที่ทหารและสภาความมั่นคงแห่งชาติ ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยงานในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประชุมหารือส่วนราชการและตรวจภูมิประเทศ บริเวณจุดผ่อนปลนพิเศษด่านสิงขร โดยมีหน่วยงานในพื้นที่ประกอบด้วยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ทำการปกครองจังหวัดตรวจคนเข้าเมืองประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานพาณิชย์จังหวัด ด่านศุลกากรประจวบคีรีขันธ์ ติดตามการทำงานของหน่วยงานในประเด็นการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดน ด้านการค้าการลงทุน การเคลื่อนย้ายสินค้าของทั้งสองประเทศ และแนวทางการยกระดับจุดผ่อนปลนพิเศษเป็นจุดผ่านแดนชั่วคราว นายมาริส เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า ภายหลังการประชุมได้รับทราบข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากขึ้น และตรงนี้มีความสำคัญ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วสิ่งต่างๆที่เรามาคุยกัน สร้างความร่วมมือให้เกิดขึ้นในท้ายที่สุดแล้ว ก็ให้ผลกำไรกับประชาชนเป็นรูปธรรม มองว่าด่านสิงขรมีศักยภาพอีกเยอะ ความร่วมมือด้านการค้าขายทางเศรษฐกิจ ได้มาฟังสิ่งที่ภาคเอกชนไทยต้องการ จะนำข้อมูลไปคุยกับกระทรวงการต่างประเทศและทางฝ่ายความมั่นคงนำข้อมูลทั้งสองไปประมวลผลร่วมกันกับผู้ปฏิบัติ รวมทั้งส่วนราชการที่อยู่ในจังหวัด กำหนดนโยบายแผนปฏิบัติการและแนวทางการปฏิบัติให้สอดคล้องกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆ ทำให้ความร่วมมือทำธุรกิจระหว่างไทยเมียนมาประสบผลสำเร็จ สามารถสร้างผลกำไรให้ประชาชนของทั้งสองประเทศ สำหรับการสร้างจุดผ่านแดนถาวรด่านสิงขรเป็นความตั้งใจของนายกรัฐมนตรีและกระทรวงการต่างประเทศ แต่ขออนุญาตเรียนว่าการผลักดันให้เป็นด่านถาวรไม่ได้อยู่ที่ฝ่ายเราฝ่ายเดียว ต้องฟังทางฝ่ายเมียนมาด้วย ต้องฟังในทุกมิติเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ผลกำไร หรือได้รับการยอมรับได้ผลสัมฤทธิ์เท่าเทียมกัน เป็นความร่วมมือเพื่อคนไทยและชาวเมียนมาข้อมูลจากเว็บไซต์ด่านศุลกากรประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2567 มีมูลค่าการนำเข้า 1,044 ล้านบาท มูลค่าส่งออก 208 ล้านบาท รวมมูลค่านำเข้าส่งออกเป็น 1,252 ล้านบาท โดยมีสัตว์น้ำแช่แข็งประกอบด้วยปลา ปู กั้ง หอย หมึก มีสัดส่วนร้อยละ 60 ของมูลค่าการนำเข้า ปลาป่นและอาหารสำหรับเลี้ยงสัตว์ร้อยละ 10 ที่เหลือเป็นพืชผลทางการเกษตร ส่วนสินค้าส่งออกของไทยคือผลไม้สด อาทิ องุ่น ส้ม แอปเปิ้ล สาลี่ และวัสดุก่อสร้าง ขณะที่ปริมาณการท่องเที่ยวของชาวเมียนมา ก่อนการปิดด่านสิงขรจากฝั่งเมียนมาที่มีการสู้รบกัน มีปริมาณนักท่องเที่ยวจำนวน 2,000 ถึง 3,000 คนต่อเดือน ที่เดินทางเข้ามาเที่ยวยังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ด้วยหนังสือผ่านแดนชั่วคราว กำหนดให้อยู่ได้ในอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เป็นระยะเวลา 4 คืน 3 วัน ซึ่งนักท่องเที่ยวมีปริมาณการใช้จ่ายเงินไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทต่อคนต่อวัน